เมื่อเช้านี้มีการบรรจุวาระนะครับเรื่องของ ตำแหน่งข้าราชการใหม่อยู่2กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่ม 7,547 ตำแหน่งที่ เรียกกันว่าลูกจ้างที่จะเป็นข้าราชการนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มนักเรียนทุน3วิชาชีพคือแพทย์เภสัชทันตะ นะครับ ก็ทั้ง2กลุ่มเนี่ยก็จะประมาณ 9,000 ตำแหน่ง นะครับกระทรวงสาธารณสุขเราเสนอ ไปใน2งวดพร้อมกันนะครับก็คืองวด 2557 และ 2558 ที่จะบรรจุทั้ง2งวด ทางคสช.ก็มีมติเห็นชอบ1งวดนะครับคืองวดปี 57 นะครับ ให้ตำแหน่งว่างทั้งให้ตำแหน่ง 9,000 กว่าตำแหน่งซึ่งรวม ลูกจ้างชั่วคราวที่จะบรรจุเป็นข้าราชการ 7,547 กับนักเรียนทุน 1,527 นะครับก็ประมาณ 9,000 ตำแหน่ง นะ แล้วก็ให้รับข้อสังเกตนะครับของคนที่เกี่ยวข้องเช่นกพ.และสำนักงบและอื่นๆโดยเฉพาะประเด็น ในที่ประชุมก็ในงวดที่3คือปี 58 ที่จะ ขอเข้าไปอีกก็ขอให้นำข้อสังเกตโดยเฉพาะประเด็นที่จะต้อง ปรับปฏิรูประบบบริการของกระทรวงสาธารณสุข นะครับซึ่งใน ข้อที่กำหนดไว้เป็นยุทธศาสตร์ร่วมกันคือการปฏิรูปการจัดบริการในรูปเขตสุขภาพ แล้วก็ให้เตรียมศึกษาในเรื่องของ การกระจายอำนาจนะครับรวมทั้งการเป็นโรง พยาบาลในกำกับ นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือการที่จะต้อง เพิ่มประสิทธิภาพของการบริหารกำลังคนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งสองประเด็นนี้ นะครับในที่ประชุมก็เห็นว่าน่าจะต้องมีการคุยกันเรื่องการปฏิรูประบบบริการสุขภาพ นะครับ เพราะฉะนั้นในงวดที่3ที่เราจะเสนอ นะครับก็คงต้องมีเงื่อนไขเหล่านี้เข้าไปร่วมด้วยนะครับ ในเรื่องของปฏิรูปก็คงเป็นเรื่องของค่าตอบแทนเป็นเรื่องของการ บริหารอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งเราก็เตรียมไว้อยู่แล้วทั้งเรื่องของ การบริหารเรื่องยาเรื่องอื่นๆรวมทั้งค่าตอบแทนต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของ FTE ก็คือเรื่องของการวิเคราะห์อัตรากำลังต่างๆอันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่คงจะต้องทำการบ้านให้สมบูรณ์มากขึ้นก่อนที่จะถึงงวดที่3ครับ